ครับเบิ่ง
ครับ
ถ่ายไปนำเฮ็ดไปนำนี่บ่ขึ้นทางผิดนี่บ่ขึ้นหยังทางคนลูกมันขึ้นบ่ได้เลย
หันวิดีโอมันตัดไปครับว่าหัน ตัวนี้เบรก ตัวนี้คาด
อ่อนมันบ่
อ่อนพอ มันบ่อันฝืด
อ่อนน่ะแม่นบ่
ครับอ่อนละพ่อ
คนเด้ออย่าอย่ามาเหยียบหัวพอเด้อ
นี่ครับ วิธีการซ่อมรถ ที่แรกๆนั้นวิดีโอมันตัดครับ ได้แล้วครับมาหันบัดทีนี้ สลิงหยอดหยอดน้ำมันบ่
สลิงอันจากนั้นเบรกใส่ มันก็สิเข้าหูมันได้
วังหันเทคที่แล้วอัน ถ่ายบ่จบครับวังหันวิดีโอถูกตัดไปก่อน อันนี้ก็มาขั้นตอนที่สองแล้วครับปัดทีนี้
มันตัดแล้วบ่
บ่ดอกพ่อ นี่แหละครับหยอดเอาน้ำมันหยอดเข้าไป คล้ายๆน้ำมันคล้ายๆคือจังมันบ่ขุ่นบ่ใสคล้ายๆน้ำมันจะใสแห้งไม่พอ
คนก็บ่ดีแล้วเว้ย
ที่พอหยอดคล้ายๆมันออกน้ำใสๆแห้งน้ำมันแนวนี้
มันเบรก
นี่แหละครับหยอดน้ำมันเบรก ทั้งเหยียบคาดทั้งอย่างนี้ครับ บัดนี้ก็เป็นการสูบลมใส่บ่ ปกติคือการไล่ลม ปั๊มลมก็มันปั๊มลมที่สูบนั่นล่ะครับ สูบล้อรถนั่นล่ะครับ ปั๊มลมตัวนี้ผมขอย้ำเด้อว่า
ปั๊มลมใส่แบบนี้เด้อแบบแบบปั๊มแบบอันนี้บ่แม่นแบบอันสูบจักรยานสมัยตะกี้เด้ เดี๋ยวสิไปย่ำบาดนี้สตาร์ทเลยเด้อบาดนี้เฮ็ดให้แล้วไปเลยนะ เพราะไงเสียสตาร์ทไปเลยเบิ่งเด้อบาดเด้อ นี่มาเบิ่งตอนนี้มันรู้สึกว่าคลัตช์มันอ่อน นี่มันใส่พี่ตัดตะกล้องยางมา นี่เห็นว่ามันอ่อนนี่
แม่นรอบเดียวเฮ็ดให้อยู่หมัดเลย เดี๋ยว เพื่อเกียร์บ่ว่าง นี่ครับ สูบ อันนี้เคิ้นว่าการไหลลมบ่ครับ
ครับ เอาน้ำมันคาดเข้าไป มันเกียร์เข้าไป
นั่นพอผมก็เหยียบแล้วครับ
รับนี้ก่อนลูกย่ามรับนี้รับนี้ก่อน
นี่แหละครับ